ตกใจหมด โอ้โหกัดไงวะโอ้โหยังโห หมดเลยก่อนใจเย็น กัดแม่งโคตรโหดอะหมายไงวะโอ้ย ตอนกัดไม่มี ตอนกัดไม่มี ตอนกัดไม่มีชาก โอ้โหยังโหดอะปิดกล้องไว้นะโอ้โห
กัดทีแม่งไม่มีเป่าไม่มีเป่ามีปี่เลย
มีปีมีเป่าเลยกัดอะ ลูกหมูจะชัด ดีซีเบรกไหลเหลือหมุนเลยครับท่านผู้ชม ช็อตกัดไม่มี ดูด้วยกบอะไรนะกันล้มขมคอ ขาเรือไปเลยครับ กัดยังไงอะ แรงดีจัด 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 งั้นพี่ตักเองก็ได้มะ แรงดีจัด เอาให้หมด เอาให้หมดตักเองชงเอง นักเลงพอ กลัวเป็นไงมันต้องมีวิธีการตักไอ้น้อง มันทับ โอ้ย ตัว ตาย
ไหวไหมเนี่ย
หืม
มาไงมาไง
โอ้โหน่าจะมีหกเจ็ดโลอ้วนชิบหายอันเนี้ย
อ่าอ่า
อย่างอ้วนเลยอะ มายังไงวะน่ะ ชมใกล้ๆครับ ใจจริง ตรงเนี้ย มันก็ดีป๊อกอยู่เลยเนี่ยลายอะ